แล้วโซนห้องครัวเนี้ยล่ะจะเสร็จเมื่อไหร่
ต้องรอ confirm จากช่างอีกทีนึงอะค่ะ
สมองอะมีบ้างไหมฮะเตือนกี่ครั้งทำไมไม่รู้จักจำถ้าเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้นะกลับบ้านไปเลยไปไป
นี่คุณโจคะคุณช่วยพูดดีๆกับเขาหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมครับหรือว่าจะต้องให้ผมโอเหมือนทำเป็นลูกงั้นเหรอ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่พวกคุณสามารถมาออกคำสั่งได้กลับไปซะ
นี่นายพูดจาแบบนี้กับคุณซินได้ไงอะฮะ
ก็ผมกำลังสั่งสอนลูกน้องของผมอยู่อะพวกคุณจะมายุ่งอะไรด้วย ถ้าพวกคุณรับไม่ได้นะผมว่าพวกคุณกลับไปนั่งตากแอร์ที่ออฟฟิศของพวกคุณจะดีกว่าไหม อย่ามาเกะกะที่ไซต์งานของผม
นี่จะมากเกินไปแล้วนะช่วยระวังคำพูดด้วย
ผมจะพูดแบบนี้ใครจะทำไมอ่ะ
พอได้แล้ว ฉันเคารพวิธีการทำงานของคุณนะคะ แต่คุณเองก็ควรให้เกียรติลูกทีมของคุณด้วยเช่นกัน ไปกันเถอะเมย์
เออคุณซินคะคุณซินก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นคนแบบไหนอะดิฉันว่าเราเปลี่ยนทีมงานกันเถอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะลองให้โอกาสเขาดูอีกครั้งก็ได้เพราะยังไงงานก็เสร็จทันอยู่ละ
แต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ดิฉันเกรงว่ามันจะมีผลกระทบต่อการทำงานของเราอะค่ะ
เอาน่ายังไงฉันก็ฝากคุณดูไว้หน่อยก็แล้วกันถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็รีบบอกฉันเลยนะฉันไปละ
ค่ะ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เมย์ไหนพี่บอกว่างานก่อสร้างของบริษัทที่พี่เป็นคนดูแลอ่ะพี่จะให้ผมเป็นคนทำไม่ใช่เหรอแล้วเมื่อไหร่ผมถึงจะได้เริ่มงานอ่ะ
เออใจเย็นๆหน่อยสิก็เร็วๆนี้แหละ
เอาคุณโจ๊ก คุณมาอยู่นี่ได้ไงคะ ที่ที่คุณควรอยู่อ่ะมันต้องเป็นไซต์งานไม่ใช่เหรอคะ
ก็มาเคลียร์เงินไงครับ ก็คุณไล่ผมออกแล้วนี่ ทำไม ผมจะมาเคลียร์เงินไม่ได้เหรอ
ฉันไม่เคยพูดเลยนะคะว่าฉันจะไล่คุณออกอ่ะ
ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ทางเลือกของผมอ่ะมีเยอะอยู่แล้วและตอนนี้นะผมได้ตอบตกลงรับโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนงานที่เหลือของคุณน่ะ จะให้ใครทำต่อก็เชิญ
เออเออพี่โจ๊กครับ
กูบอกให้มึงพักผ่อนอยู่บ้านไม่ใช่เหรอมึงมาทำอะไรนี่เนี่ย
เออ ผมต้องขอโทษพี่โจ๊กด้วยนะครับถ้าไม่ใช่เพราะผมอ่ะพี่โจ๊กคงไม่ถูกไล่ออกแบบนี้ ผมขอเลี้ยงข้าวพี่โจ๊กทั้งมื้อได้ไหมครับ
นี่เงินเดือนมึงเยอะมากหรือไงเนี่ยฮะถึงจะมาเลี้ยงข้าวกูเนี่ยมึงเก็บไว้ใช้เองเถอะอันนี้ หายไวๆล่ะ
เออพี่โจ๊กครับ
นี่นิว มือนายไปโดนอะไรมา
อ๋ออุบัติเหตุระหว่างทำงานนะครับผมกลัวว่างานจะเสร็จไม่ทันเลยไม่ได้บอกพี่โจ๊กแต่พอพี่โจ๊กทราบเรื่องเข้าผมก็เลยถูกต่อว่าอย่างที่คุณซีนเห็นเมื่อวานนะครับ
คุณโจ๊กค่ะคุณโจ๊ก เออฉันเพิ่มเงินให้คุณก็ได้นะคะคุณช่วยทำงานต่อให้ฉันจนเสร็จได้ไหมคะ
นี่คิดจะเอาเงินฟาดหัวผมเหรอ
เปล่านะคะ เออ คุณรู้ไหมคะว่าทำไมฉันถึงเลือกใช้ทีมของคุณ นั่นก็เพราะว่างานครั้งก่อนที่คุณทำอ่ะมันดีมากจริงๆค่ะ ฉันก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ทีมของคุณอีก เออ ไม่ทราบว่าโปรเจกต์ใหม่ที่คุณเพิ่งจะรับไปอ่ะ คุณพอจะเลื่อนออกไปได้ไหมคะ
ขอโทษนะครับคุณซินปกติถ้าผมตอบตกลงกับใครไปแล้วอ่ะผมไม่มีวันผิดคำพูดครับ
นี่คุณเมย์ใครใช้ให้คุณไล่คุณโจ๊กออกกันฮะ
โถคุณซินคะบริษัทรับเหมาก็ไม่ได้มีแค่บริษัทเดียวนะคะถึงไม่มีมันน่ะแล้วก็หาทีมอื่นทำต่อก็ได้นี่ไม่เห็นจะต้องง้อมันเลยอ่ะวางใจเถอะค่ะคุณซินดิฉันหาทีมใหม่ได้แล้วนะคะแถมราคาที่เสนอมาก็ถูกกว่าด้วยนะคะ เออคุณซินคะ คือทีมงานก่อสร้างทีมใหม่เขามาเริ่มงานแล้วนะคะแล้วเขาก็บอกว่าอยากจะเบิกค่าแรงงวดที่สามก่อนนะคะ
เราเพิ่งจ่ายไปไม่ใช่เหรอทำไมเบิกอีกแล้วอะ
เออคุณซินต้องเชื่อใจทีมงานที่ดิฉันหามาให้นะคะคือเขาบอกว่างานที่โจ๊กเขาทำไว้อะมันช่วยมากเลยอะค่ะเขาก็เลยต้องรื้อออกแล้วทำใหม่หมดเลย
อะไรนะทำใหม่หมดเลยเหรอ
ค่ะ
ไหนละทีมงานทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย นี่เธอได้เข้ามาคุมงานบ้างหรือเปล่านี่ฮะ
เออช่วงนี้ดิฉันยุ่งๆนะคะเลยไม่ค่อยได้เข้ามาดูที่ไซต์งานเลยเออเดี๋ยวฉันโทรตามช่างให้นะคะ ไม่รับสายอะค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันไปตามที่บริษัทให้นะคะ
เอาคุณโจ๊ก นิว
คุณซินครับ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนิวได้เล่าให้ผมฟังแล้วล่ะครับ บริษัทรับเหมาที่คุณเมย์จ้างมาเนี่ยเชื่อใจไม่ได้ครับ ในวงการเนี่ยเขารู้ดีว่าบริษัทเนี่ยโกงเงินไปทั่วรับแต่เงินแต่งานไม่เดินหน้าเลยครับ
นี่คุณเมย์นี่คุณไม่รู้เรื่องนี้เลยเหรอ
เออดดิฉันไม่รู้เรื่องจริงๆเลยนะคะแล้วดิฉันไม่คิดว่าดิฉันจะโดนพวกมันหลอกอะค่ะ
คุณซินครับ ผมได้ลองเช็ควัสดุดูแล้วนะครับวัสดุที่เขาใช้เนี่ยล้วนเป็นวัสดุที่ไม่ได้มาตรฐานครับอย่างมากก็ใช้ได้แค่ สองถึงสาม ปีก็เสื่อมสภาพหมดแล้วครับ
นี่เท่าที่ฉันได้ลองเช็คประวัติดูเนี่ย บริษัทนี้มันเป็นของญาติคุณนี่
เออคือคือว่าคุณซินคะ
คุณใช้อำนาจที่มีเพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง ฉันไม่ปล่อยคุณไว้แน่เตรียมตัวรับกรรมได้ คุณโจคะ งานที่เหลือ ฉันขอรบกวนให้พวกคุณช่วยทำต่อได้ไหมคะ
ได้ครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณนะคะ